สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เป็นวันแสนปลื้มอีกหนึ่งวันหนึ่งของเจ้านางนะคะ ที่ว่า วันนี้มีแขกมาดูโชว์ค่ะ เป็นโอบาโอมาโอจีโอจีจังโอบาจังโดยเฉพาะเลยวันนี้มีแต่แขกแบบว่า เป็นผู้หญิงมีอายุผู้ชายมีอายุเท่านั้นเลยนะคะ แต่ว่าภูมิใจมากค่ะ เพราะว่าวันนี้โชว์แล้วว่าแขกปลาบปลื้มแขกปรบมือตลอดเลย แล้วก็ ต้องขอขอบคุณอาม่ามากๆเลยอาม่าแบบว่าน่ารักมาก คนแรกเลยให้ผ้าเช็ดหน้ามาค่ะ ตอนแรกเจ้านางตกใจมากคิดว่าเอามาทำไมเป็นลางหรือเปล่าว่าเขาจะให้เจ้านางไปเช็ดน้ำตาหรือเปล่าเจ้านางก็ ขอบคุณมากๆนะคะกับผ้าเช็ดหน้า อันนี้อาม่าคนที่สองค่ะ ให้เป็นผ้าเช็ดหน้าเหมือนกัน แต่นี่เป็นผ้าขนหนู แต่คนนี้น่ารักมาก ตอนแรกเจ้านางคิดว่าของเล่น ดูไกลๆคิดว่าเฟอร์บี้ หลงดีใจ ว่าจะได้เฟอร์บี้กับเขา แต่แนว เป็นผ้าเช็ดพื้นนะคะ เป็นผ้าแบบว่า เอาใส่ถุงมือ เป็นถุงมือ เป็นถุงมือไว้เช็ดโต๊ะ ทำนู่นทำนี่ทำความสะอาดนะคะ ขอบคุณมากๆเลย โดโมอาริกาโตเน ขอบคุณมากๆค่ะ นี่แหละค่ะ เป็นรางวัลน้ำใจ ของเราชาวนักแสดงนะคะ ได้ของขวัญเล็กๆน้อยๆแค่นี้หน้าเวทีก็ภูมิใจแล้ว เราไม่ใช่ดาวอ่ะเนาะ ต้องเข้าใจนิดนึง ค่ะ แล้วเดี๋ยวยังไง ความภาคภูมิใจครั้งต่อไปจะเป็นอะไร เดี๋ยว เจ้านางเอามาให้ดูกันนะคะ สวัสดีค่ะ